Oh, he loves to fire then. What a goal!
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ กอฟฟี่ฟีฟ่านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนักเตะนะครับไอคอนตัวแรกของช่องนี้นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มไอคอนเซตใหม่นะครับที่เข้ามานะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็รอคอยนักเตะคนนี้ที่จะเข้ามานะครับนั่นก็คือ Didier Drogba นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี น้องนนท์นะครับเปิดได้ดร็อกบานะแล้วก็ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับมาให้ผมเล่นนะต้องขอบคุณมากๆฮะก่อนจะไปฟังรีวิวนักเตะนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับค่าพลังในปีนี้นะครับของ Didier Drogba นะครับค่าพลังที่เด่นๆเลยนะครับก็มีเรื่องของค่าจบสกอร์นะครับที่มีมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลย พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบแปด เลยนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะแล้วก็ค่าโหม่งบอลนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะแล้วก็ค่าความแข็งแกร่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะความดุดัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับโหดมาก ส่วนนิสัยนะครับจะมีเรื่องของ driver นะครับแล้วก็มีเจ็บยากนะมี flair นะครับมี long shot taker นะแล้วก็ power header นะครับแล้วก็ Second Wing นั่นเองนะครับสำหรับ Didier Drogba นะครับอย่างแรกเลยที่ผมจับแล้วผมรู้สึกได้เลยนะครับเขาเป็นนักเตะนะครับที่มีความคล่องตัวไม่สูงมากนะแต่ว่าถ้าเทียบกับการเป็นนักเตะที่ตัวสูงอ่ะผมว่าแบบคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีความเร็วทั้ง speed ต้นนะครับแล้วก็ความเร็วใน speed ปลายนะค่อนข้างถือว่าดีเลยเพราะว่าแบบวิ่งเร็วมากนะตอนเล่นแรกๆนะครับในช่วงแรกๆนะครับผมมีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยแข็งมากคือผมคิดว่าอาจจะแข็งกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือเหมือนเขาไม่ใช่สายแข็งนะแต่ว่าเขาจะเป็นแบบสายหาช่องที่แบบมีความแข็งแกร่งเยอะคือเวลาถ้าโดนเจอแบบฟานไดเบียดจากข้างหลังแล้วแบบดร็อกบายืนอยู่เฉยๆแล้วแบบกองหลังวิ่งเข้ามากระแทกเงี้ยครับอันนี้เบียดไม่ค่อยอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องเบียดแล้วก็วิ่งแข่งนะครับกับนักเตะแบบทั่วๆไปนะแบบเบียดแบบไหล่ชนไหล่อย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่นะครับจะเบียดไม่ค่อยเข้านะเท่าที่ผมสังเกตนะครับถือว่าแข็งนะอันนี้ผมถือว่าแข็งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบลูกากูอะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามีความแข็งแกร่งในระดับที่แบบตำนานนะครับนะมันจะดูแบบเออแปลกๆครับนะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบชนไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนการหาช่องนะครับจัดว่าเป็นนักเตะที่หาช่องได้ดีเลยนะครับอย่างที่ผมพูดไปนะเป็นกองหน้าที่แบบว่าครบเครื่องนะผมไม่รู้จะพูดยังไงพูดไปก็เหมือนอวยนะแต่ว่ามันวิ่งหาช่องดีมากนะครับจะมีแค่เฉพาะตอนที่แบบหัวตกนะหัวตกผมก็ยังเอาลงนะครับแต่ว่าก็จะไม่ค่อยหาช่องนะครับในตอนที่แบบว่าเป็นจังหวะหัวตกนะคือถ้าไม่มีระบบหัวตกนี่คนที่เจอดร็อกบานี่ผมว่าแย่แน่ครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะโหดทุกนัดเลยเนี่ยส่วนเรื่องการส่งบอลนะครับการทำเกมกับเพื่อนนะแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นนักเตะระดับไอคอนนะครับไม่ค่อยส่งเอ๋อไม่ค่อยมีอาการอะไรนะครับนะนอกจากตอนที่หัวตกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเล่นได้เลยนะฮะส่วนถัดมานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการเป็นกองหน้านะครับของ Didier Drogba นะครับจัดว่ายิงแบบโคตรแรงนะครับยิงแบบแรงมากอะแรงแบบผมไม่เคยแบบจับนักเตะตัวไหนที่แรงขนาดนี้เลยนะครับจริงๆผมก็แบบเคยเล่นไอคอน มาบ้างนะนิดหน่อยครับ ยู ซี บี โอ อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าดร็อกบานี่แบบยิงแรงมากครับคือแบบยิงไกลนี่คือหายตลอดเลยนะครับนะเดี๋ยวผมเอาจังหวะนะสัก สองสาม จังหวะมาให้ดูครับว่าการยิงไกลของเขาเนี่ยมันโกงแค่ไหนนะครับคือพูดง่ายๆคือเหมือนแบบถ้าใครย้อนไปใน patch เก่าครับคงจะนึกออกว่ายิงไกลแบบนั้นอ่ะมันไม่มีแล้วใช่ป่ะแบบไกลเวอร์ๆแต่ดร็อกบาครับยิงได้ครับยิงไกลแบบเวอร์ๆเข้าได้นะครับนะคืออยู่มุมไหนก็แบบว่าโอกาสเข้าสูงมากครับ เนี่ยครับคิดว่ามันเป็นจังหวะที่แบบจะมีตัวไหนที่ยิงแบบนี้ได้ครับนะผมแบบเหมือนมาอวยเนี่ยแต่ว่ามันเก่งจริงๆครับนะคือถ้าแบบเป็นจังหวะที่ยิงแรงๆเนี่ยถือว่าโกงมากนะแล้วก็ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะครับก็คือแบบยิงได้ดีเหมือนกันครับแม้กระทั่งตอนที่หัวตกนะครับที่ผมบอกว่าหาช่องไม่ดีนะแต่ผมก็ลองแบบเอาลงมาใช่ไหมก็ยิงได้ครับยิงคมเหมือนเดิมเลยนะยิงไกลๆเลยครับตอนหัวตกนะก็ยิงได้ดีเหมือนเดิมครับยกเว้นแบบอาจจะหาช่องไม่ค่อยวิ่งเท่าตอนที่แบบหัวปกตินะครับแต่ว่าถ้าหัวเป็นสีเขียวนี่คือแบบคือต้องยิงทุกนัดอะประมาณนี้เนี่ยแล้วก็รวมถึงการหม่งด้วยนะครับเบียดหม่งเนี่ยถ้าได้หม่งนี่คือแบบโอ้โหโอกาสเข้าสูงมากนะแต่ว่าอันนี้จะไม่ค่อยมีจังหวะที่เปิดมาแล้วได้หม่งเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นการเปิดจากกรอบเขตโทษอะผมก็พยายามปั้นไงก็คือแบบยัดอะคนที่เล่นเขาก็รู้นะครับว่าผมจะเปิดใส่ดร็อกบานะแต่ว่าเขาก็กันไม่อยู่นะซึ่งมันโคตรโหดครับนะหม่งแรงมากครับถ้าเข้านะแต่ว่าไอ้หม่งแบบจังหวะทำเกมปกติผมไม่ได้หม่งไงเพราะว่าผมจะเป็นแนวเน้นแบบส่งให้เขาทะลุช่องแล้วยิงมากกว่านะก็เลยจะไม่ค่อยมีลูกหม่งแบบทำขึ้นมาครับประมาณนี้นะก็สำหรับไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับผมก็เล่นไปทั้งหมดสามสิบนัดนะแล้วก็ดร็อกบานะครับยิงไปได้ทั้งหมดสี่สิบสี่ประตูเลยนะฮะถือว่าเยอะเลยนะครับแล้วผมก็เล่นจากแบบ rank Pro นะแล้วก็รวดเดียวนะครับถึง Challenger เลยนะโคตรโหดนะครับนะถือว่าแบบเป็นแบกทีมได้เลยครับนะสำหรับใครที่แบบคิดจะซื้อแล้วก็ยังลังเลอยู่นะครับผมว่าแบบดีเลยครับคุ้มครับถ้าคุณมีเงินซื้อดร็อกบาได้นะครับรับรองได้ว่าคุณจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะแล้วดูอย่างจังหวะนี้ครับผมลองนึกเล่นๆว่าลองใช้สูตรแบบ FIFA Online สามอ่ะแบบเขี่ยแล้วทำชิ่งแล้วก็ตักข้ามหัวไปหน้าโกครับดูครับสูตร FIFA Online สามครับทำในกับดร็อกบาได้ครับดร็อกบามันทำได้ ข้อสังเกตนะครับก็มีแค่อย่างเดียวนะครับก็คืออาจจะไม่ได้แข็งแบบกว่าที่เราแบบคิดไว้อะไรเงี้ยแบบเหมือนแข็งเหมือนพวกลูกากูอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแน่นอนครับว่าคือถ้าเข้าเท้าแล้วแบบกดยิงบริเวณแบบแถวหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าไกลออกไปนิดนึงนี่แบบโอกาสเข้าสูงมากนะครับเพราะว่ายิงแรงมากนะอย่างน้อยก็แบบได้ปัดอะผมว่านะยังไงแบบโอกาสที่ไม่เข้ากรอบคือแบบน้อยมากนะครับสุดจัดนะครับนะจริงๆสำหรับตอนนี้นะครับราคาในปัจจุบันนะครับของ Didier Drogba ในวันที่ผมอัดคลิปนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น เอ็ม นะผมไม่รู้สิผมผมไม่ได้มีเงินซื้อขนาดนี้นะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่มีเงินซื้อนะแล้วกำลังคิดว่าจะซื้อดีไหมนะสำหรับตัวผมผมว่าแบบคุ้มเลยครับนะแบกทีมได้เลยครับเป็น striker ในแบบที่ว่าเป็น striker จริงๆครับคือวิ่งหาช่องได้ดีครับถ้ามีโอกาสได้หม่งก็คือหม่งได้ครับหม่งแรงมากนะแล้วก็ยิงแบบดีมากดร็อกบาคือ number one เลยนะสำหรับผมนะฮะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ได้ลองเล่นมานะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับเคยเล่นดร็อกบานะครับหรือว่าเล่นไอคอนตัวอื่นๆนะครับแล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเลยครับผม บาย